มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยตรงตะกันในวันที่หกเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสามค่ะ เมื่อได้มีข่าวนาซึกปังตึกตีเวียงลายค่ะ มาต่อไต่ไข่นี้ เอฟ ซี ผู้ปันแหง เมื่อว่าใน มาเอาหมากลง แปดสิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ยกปัน เอส เอส พี พี โคเขียววันให้ อันเจ้าปังผ้าสือเทียนเขาอ่อนหูเสดมาอยู่ดีเมืองใดปจัน ทุ่งลายขา เมื่อว่า มันอยู่ หลายหลายตีเสดโนดกว่า เวน่า แปดเอ็ดแปดสองในสองมันเดเปียงไม่สีเขียวเจ้าพงหานให้ลองเต้มือว่าเฮ็ดสังแล อำฮัดดอก กวนเมืองนะพื้นดี ข่าวคือด้านลัดมา แต่รายการ วิกาหัน เอส เอส พี พี Info ฮะข่าวผู้เขียววันให้เขาก็เตรียมไว้ไว้ มือว่าได้เหมือนกัน ปองว่าเขาก็ออกมายอมรับ ปีนอกหูปัญญาทั้งหลาย มือว่าเปลี่ยนกว่าวันที่ห้าหรือธันวาคม ปีสองพันยี่สิบสาม ข่าวยามห้าโมงสามสิบมินิ ต่อถึงหกโมง สี่สิบมินิ ตามคำ ซึกมันเอา แปดเอ็ดแปดสองสิริยำมัน จุมบันให้ ที่เรียกว่าโนดปันเขาก็เลยว่า หนึ่งใน กองเจ้าเมือง วานกุ้งยางเนี่ยอันมันตั้งเครื่องลงกะ สองมามาเอาเครื่องลง เพียงตีหนึ่ง เยอะก่อนโนดปันจูแม่ผีบีคู่เขียววานให้ กองเจ้าเมือง วานป่างแล้ง เด็กให้อยู่กว่าตั้งนา ภายจานลายขา อันไหนปีนอกทั้งหลาย อยู่ที่ สูงเยอะก็อยู่ที่ภายอ่องปีเสลโนดปันจุมวานให้ ปอเขาข้ามาด้วยหมักเปียสิบเอ็ด สองเปียงเสลลึงซะ ปอนนับหมากมือว่าอันโนดปันโคเขียววันให้ได้สิบลูก คนเมืองลาตันเมียนนี้ก็อันคู่เขียวเขาเตรียมโพสต์ต่างนั่นก็ใจอยู่ สิบลูกเหมือนกัน หันคู่เขียวดีๆเสียได้ยื้อได้อำเดียบใจ กุยกาหัว จุมวันให้ อันมันทอกขามปันเฮียงสิได้มาอยู่อันมันเอาห่มลมต้มปัน ตามายื้อโคลายนั่น มันหัวโคเขียวอยู่ดีละ เรื่องสุดมามานว่าให้ถอยแลถอน ให้ยานไก่น้ำติงวิ่งไล่ขายอีกหนึ่ง เมื่อห้องมา อ่ำไข่มืออ่ำถ่อมความบ่ไหนก็ สั่งสอนนิดหนึ่งดีโยมันก็เปลี่ยนมันเขามือว่าในอะไรไปลองตีพี่น้องทั้งหลาย ตามคำ กวนวันเจียนห้าปังเลี้ยงห้าผาของรอยขี่ห้าหายเสียงห้าซื้อได้ เขาลาดว่า ป้อด่านเปื้อนเอานำใส่ใน อ่างในปรุงเสด็จถอก เสียงหมากในมกกระด้านกันเลยลานว่า เวกาอย่าไปลืมว่าหมากลงอันว่าเนี่ยป้อปล่อยสิบลูก เสียงมันได้เตียบเช้ากัน มือมันออกกงหน้าเนี่ยมันก็เตียบเหมือนกัน เพราะมันตัวกว่ายาวเนี่ยก็ซ้ำเตียกให้กำหนึ่งเพราะว่าหนึ่งลูกเป็นกว่าสองชาติอันในเสียงมัน อันลีอ้ามไว้ ปาดีเอลพีพีโคเขียววันให้ ปาดีเมื่อสูงสิ่งใดอันว่านั้น เฮ็ดสังแลอำฮัดหลั่นเน้นกล้อง ปอเป็นซึกมากเนี่ยตีในลิทัศสังทน อำนั้นก็มาได้เป็นอาจุยาทิ้งเมืองหลงหือได้ตอบไลลา ปอเปลี่ยนไตหนังกันในมันหือดีไลอ่ะลำยีลำพันตึกต่อตายตายต่อเตี้ยงเออ ตีว่าจึงนั้นกว่า เฮาหันหลีหลีงามงามว่า ปาตีเมือสูงจึงได้เฮาคา ปอเปลี่ยนอาจุยาในได้ตื้นอำฮัด เฮียนศึกเสโนดขึ้น ปันเปิ้นโนดอยู่ภายเดียว เหมือนคนผิดกันไอ้ก้อนเลยก้มหูเสไดขามตามือกันนั่นกุ้ย อำฮัดดอก พี่น้องทั้งหลาย อำนั้นก็ มันตึกเป็นเสียนเรียกหือกองหู อันซึ่งบ้านใจอยู่กูมือกูวัดได้แปดเอแปดสองเนี่ยยื้อไก่ไป หมากตอดแน่เฮาคาหูกันเนี่ยอันเล็กสินั่นเนี่ยเฮาคาห้องมาหกศูนย์ กุยกับแปดเอ็ดขึ้นบ่ไหน ยื้อเลยไก่ฮะ อยู่ที่ในยื้อกับเอืองบุญห้าอยู่วันในยื้อกับวันปุ่นห้าเนี่ย ถึงอ่ะ เขาโนดมาแน่ในเอืองไห้เสียงเลย ยังยื้อมาถึงพี่น้องเขาคนด้วยบ่า จองมันจามห้า อยู่เดียวนี้ตะวันออกมือว่าในก็ยังเอาตีออกปีไว้เอาตีอยู่เมื่อนัง เฮาขาหันตีละลายๆภายห้องร้อยขี่ มาหิมวัน เจียนกองสร้างซะเนี่ยมองม่านเขาก็เอาตีอยู่ไว้ ตาคู่เขียวตีอ่องปีนั่นปอยีกันดังมาในห้องมุงหัน ย้อนสังหลา ย้อนเบอว่า ซึกมาในเขาเดมยื้อดีสิงกองเตียก เตรียมเอาเป้ที่นั่นหลายๆเขาได้ตามหาว่าสือเทียนอยู่เลย คุณเสียงคือได้อยู่ดีแล้วย่อเจ้าปางผ้าซ้ำอยู่ทำเลย ปางเพื่อ อยู่ที่วันไทยเออเนี่ยเปิ้นก็เดี๋ยวเมียงมีมือโห อันนี้ได้มือยืนนะเอาเมียงมีมือโห โนดปณิวันให้หาวหาวแห้งๆกวนปังเหลียวเพี้ยวบ่ไหน กะเลยตอบหูเสียซ่องขึ้นวันให้หมดอยู่ เอออยู่ที่จุ้มยิบกวางกังเสอาจูยาในบ่หมังกันดีๆในมันเป็นจังได๋ เจอว่าทางเรียกกัน ถ้าได้มายื้อละหมากปลายมันเป็นว่ายื้อเงามันพุ่นน่ะ เออพี่น้องค่ะก็ได้ฮู้ ไม่ลงตัวหนึ่ง ป้อมเตียบพันกิ่งมันเนี่ยแต่มันได้โหนขึ้นห้า กูก็นึกหัวมันโหนขึ้นนะป้อนนั้นก็เราว่าป้อมเงามันน่ะ เงาอยู่ที่แล้วล่ะอยู่ที่วานให้ เออที่นั่นก็เบียวยอมป้อว่าทำกันในเปื้อนตื้อเอาคือหมินโฮจอย แต่ให้เขาบอกขึ้นจื้อในเอาไว้ ป้อข้ามาด้วย ปาริมาสูงจึงได้เนี่ยเมื่อนาง เอ พี พี Info ห้า เขาเตรียมโพสต์ต่างมือว่าใน ปีนอกทั้งหลาย เอฟ ซี โคเขียวห้าผู้ปันแห้งเขาเนี่ยเขาหันไว้ ดังโคเขียวนั่นอยู่ภายเป้ปูนไว้ อำพัดยื้อมาใน อยู่ภายเป้ปูนในอยู่ที่รายการนอนบ่มรับคำว่าเฮ็ดสังละเจียนจ้าจอมเขา สมัยอยู่ภายเป้ปูนไว้ อยู่ภายเป้ปูนสมัยฮัดยื้อตอบเตี้ยน ซ้ำเฮ็ดถือสิได้อยู่ภายเป้ปูน เออที่ไหนได้ก็ดีอ้างไว้เหมือนกัน ปีนอกทั้งหลาย ตึกกันย่อ ให้คู่เขียวปีปุ่นมาเนอ อาบจอมือว่ามามือไหนแหละ สิบปีมาที่ไหนก็อันเขาหัน อ่ำมีเมืองเนี่ยก็มีวันตาคู่เขียวได้ปีมาไหล ป้อหนวดกันแก้มแก้มมือแล้วเนี่ยมันก็ซ่อมมันวางให้ตกเงางุนเขา เพียนเหมือนเป็นจังนั้นเอาไว้ อย่าไปลืมว่าเงางุนอยู่กลางเมืองอันว่าแน่ เป็นตีจำหมายอาจุยากุย ปีนอกหลายก็ได้หู้ดี อยู่หมกขาวตาสามปู เมื่อเลียวใน ซึกมานว่าขอไปเอาดีอยู่ เงางุนมาให้ ลูกนารักออกมากก็ได้ ลูกนารักออกมากก็ได้ ลูกนาดังตกมาก็ได้เยอะก็ลูกผายจ้างมาก็ได้ ปีนอกทั้งหลาย ก็ไหน พวกนั้นมีปัญญาตั้งหูเขาอ่อนกันทัดสางว่า ว่าได้ยื้อวานให้ยื้อโคเขียวได้ยื้อห่างเมืองกึ่งไล่คา ซึกมันว่าเอา โหมลมไว้ปันเขาดีว่านให้เยียวยาดีงามหลายปีเมืองปนมา โนตีวานให้ก็ หัวยาว ผู้ลงแหลนอะไรก็ได้เขาดิ้นลาดว่าปีที่นั้นเพียงการไล่ตึกแน่ มาใน ตึ้งเพียนไรสูงเยอะก็ตึ้งหูดีว่าเตเฮ็ดคือเสียเอาออกไป กุยกับที่ไล่คาในเด้ ย้อนว่า เป็นเพียนจุมวันให้เลยมาลักอุบกันสีเมียวเมียว นางหือกวนเมืองเดียมหันพิษขาพี่น้อง ยุ่งไกลมันจำเสได็หมากลงซ่อง โนดปันกันด้วยในเฮา พี่น้องเฮาวนด้วยว่า ป้อมเจอเพียนการเขาพี่น้องในหมากลงสิบลูกโนดปันจุมวันให้ ตั้มตื้อเขาสีโก้ลูก เออมันปองมาเลยนี่ล่ะ ปีมันอยู่ที่ไหนน้องมันอยู่ที่ไหนเขาก็ฮู้กันอยู่นะ มาก้อมกว่าตื้อนั่นกับ เมียวซึกเหมือนกันเด้ พอดังหรือสั่งกาอะไรมั้งตายดอกตาย กุ้ยมือว่างตายสิมกา กวนนางเอิงให้แสง ดังวานเจียนไผ่จ้านเวียงด้วยเด้ ปอขยองมาจอมเขาเออมือว่า มันหลังทนแปดสิบเอ็ดในหือดีง่าย ปีนอกทั้งหลาย เออดีแน่ ลายขาเฮามือว่าในเด้ เป็นดีจ้ามหมากสองพี่น้องเทียง ปอมากอกมาไข่ขึ้นที่ไหนเนี่ยมันหลีเจ็บใจ ปอดันมาเฮาเงืออื่นเอือไว้ก็รู้ เมื่อเขาข้ามเส้นทางกา เมืองหนองลายคาซื้อได้ ตาหาลำตึกจุมซึก ปอดจาน มาเอาห่มลมต้มปันเนือเส้นตาสายตา ตาได้ข้ามคูแผนดีน้ำเต็งเวียงลายขา หมักล่างกว่ามาซื้อไหน มานก็ออกมาห่มลมปัน เรื่องสุดมา เขาก็ลงข่าว สมมันมังเฮามันนวดเฮาเออจึงนั้น เย่าก็จึงไหนเอาไว้ พอมาตัวที่ใน สองปีน้องในล็อกเลียนอ่ำง่าย เก็บขอนย้อนเงินกว่าหลายหิงเสียนในเวียงลายขา โกนเมืองกวดผานวานห้ามลูกตั้งนำเลยตั้งหลาย เมื่อโคเขียวมาอยู่ มาเลยโคเขียวเนี่ย เขาตื้นอุบกันไล่ตาสี กูก็เลยหู้ว่าอำเภอนั้น จองไปถึงวงห้า เจ้าขุนเสียงห้าคือได้ อยู่ดีในปีดอก เปิ้นจำใจเลยอุบกันตั้งซึกมานั่นป้อดัง ปีเคยปีคุยน้องคุยจึงนั้นเอาไว้ กับไหนตาเป่าเป่าสดสด นางหือเดมไล่เฮ็ดไทยไถหน้าเหมือนกุนมึงนางหือเดยิบกองกลางสิได้ใครเฮ็ดขุน ย้อนกินข้าวสารกุนมึงนั่น เปิ้นลิกหูลิกตาใส่กันเลยเปิ้นเฮ็ดเพียนซ่อนเพียนอันว่านั่นสิแลหลอกเลียน ตากินเขาคนเมืองก็อยู่ เออจึงได้ได้ให้คนเมืองเฮาเลยฮู้ว่า มันเสียงกับไปลองเสียงกองและปัง ตึกกันเขาว่านั้น ตึกกันเฮ็ดสังแลมีคนตายอ่ะ โคเขียวก็ว่าเป็นซึกคัดหาในหลุดติดหลุเยื่อมาเนี่ยมันเจอกวนเนมือใด ลูกเรียนกรุงนีบิโดมา โนดแหละอำจะว่าปันมานโนดอยู่ภายเดียว ปันมานทุกอยู่ภายเดียว ปันมานซักอยู่ด้านเดียว โคเขียวสำเด็จขามข้างอยู่อาลีอาลี ป้อเปลี่ยนปืนได้สมาอำฮัดตก อำฮัด เอาหมากล็อกเกียดลง มาปล่อย กองจากภาษีลงอันว่าแก่นาเขียนาบ่ยื้ออาสีได้ เอามาต่างนี้กุนอาเมียเออเนี่ยอันพี่น้องเราบอกคงเขาถูกเป็นเขา ลองเตะเขามีพี่น้องทั้งหลาย เปิ้นหันว่าเออเขาจะเนี่ยดูเอา จื้อคือเขาตายว่าในเปิ้นทุกแล้วนะกองกลางเปิ้นเขา เขามายื้อจุ่มน่ะพี่ในเนื้อ TikTok อ่ะเนื้อ Facebook อ่ะ ที่ไหนเขาก็หันมา ยื้อมาไปแล้ว ปีสางเขียวเขาเขา ตบมันตายได้ละ สี่ห้าโก้ไว้อ่ะเราสุริอยู่ไรห้าไล่ค่ะ สุดตีเปิ้นบ่ฮู้ว่าสูเป็นอันเดียวกัน ยื้อกันสร้างให้มันมีรองมีตังหนังคือได้อยู่กับไรเที่ยง หนังคือได้กำกินคนเมืองเที่ยง หนังคือกวนในไล่ขาเลยปอดนั่นไปอยู่มาเออ ผิดกันนะเฮก็ไม่ได้ ลองตีมัน ป้อเป็นไข่เฉียบกันเนี่ยเพิ่มไว้ยื้อตั้งหน้า ลายขาวันนอกหน้าปากซึ่งนั้น ป้อมันใครเฮ็ดดีเขาคาลาหังปีดอกหลายโนดปันวันให้นั่นก็ไร คือหมิ่นมันนำกัน ยำมันเพลายพี่น้องเขาข้างก็หันโนดปันคางลายก่อลายกองตบกลางขึ้นก็เลย โนดปันย่างห้าตบปันรอบแข็งห้าเจ้าคือจีลูกขึ้นนั่นฮะพี่น้องค่ะก่อน ก็ไปแหละที่เราเป็นมือซ้ายมือขวาของทัพโด ตามมานี่ก็โลวันให้ได้เพียวนั้นมันเป็นไร ที่ใดใครสร้างล่างในคนเมืองได้เฮงหูว่า ยามเดียว อันคู่เขียวเขา ป้องทนในวันไล่ เตรียมโพสต์ต่างไว้ มือว่าจากกว่าจื้อใน มันเป็นลอกลิน สองปีดองเลยสองจุ้ม ตาอยู่ไล่ตาอยู่รอด มันก็เฮมีนามีตา วานไทยก็เฮมีจือมีเสียงที่ได้มีดองเคียงแข็งดอกกัน มองมาได้มันเป็นอาจุยาหมักมันนำ จังไร อยู่ดีกองเจ้าเมืองวานกุ้งยางสิได้โนดกว่าดีโคเขียว สองมาเอาเครื่องลง ตีกองเจ้าเมือง วานปางเลี้ยงเสด็จเปลี่ยนกว่า ตกกว่าดังหายเสียงจื้อปูน ไผจานเบียงลายคาจะได้หลายหลายที่หลายหลายตั้งกัน ปีดอกทั้งหลายสิบลูกเนี่ยง่ายเหมือนกัน พอนับเป็นเงินเสียงกันคุยกันมาในเขาเป็นอาจูยา จะได้กูก็ก็ได้หูเอาไว้ เดินสังลาง สับแรงนี่พี่น้องเฮาค่ะ คนเมืองลาดว่า เฮาค่ะอยู่ดัง วันนาสมขอนภายจานวิ่งไล่คาจะได้ได้หูบ่ลิดหูบ่หนกเอ้เฮ ไหนก็ว่า เออ เฮาว่าด้วยโคเขียว ตีเลียน ลอกลิงลิง หลอกเหลียนเปียดตายอยู่ไรจึงยื้อสิบกว่า อันเขาลาดว่ามาโนดเป็นเขา เป็นสิบลูกกว่าเนอเมื่อว่าได้ เว้กับไผ่เขาคาเนี่ยฮัดตัวเพิ่มฮัดงอกหัว ลาดจึงนั้นนี่หนึ่งกา ปาดีเมื่อสูงได้เขาคาก็เอาที่อยู่ไว้เพราะเราอยู่ ปืนเดียน ตาออกปีนาสิปังตึงเออไปลาจึงในแทง อยู่ภายปีปุนไว้ครับก็ด้วยแหละเขาเตรียมไว้จังนั้นดิ ภายปีปุนได้ฮัดยื้อมาเนี่ยนะ อำฮัดดอกมาเนี่ยนะ อำฮัดเอาเฮียงสิเดก็เวียดมาเนี่ยนะ อยู่ภายปีปุนไว้ ความคอไล่ลาเดียวเนี่ยก็ยังผิดอ่ะ มันมีแหละปีปุนมาไหน พอมังกันตีก็การไล่เลียน สัวตุยานั้นมันมีจุ่มเดือสู้เลย ถามในเมืองโฮมตู่เมืองมาตั้งสิ่งเพอเป้ตุยากูวัน ตอบไหมเพอเป้ มังตีก็ ป้ากันเลี้ยงหมดละ เอออันไหนก็มาตกตัก เอฟ ซี ผู้กันแหง ลุยลอง ซิกมาลง เอาเครื่องลงเอาหมากลง เปียดสิบเอ็ดสิโนดปันคู่เขียว ผายจานยิงลายขาสิบลูกกำเหนียวมือว่าใน ฝากแชร์ฝากปืนพีบัน รายการอะไร มาสุขค่ะ